คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคู่รักบรรลือโลกแบรด พิตต์กับแองเจลิน่าโจลีเขาปิ๊งกันในกองถ่ายหนังโรแมนติกแอคชั่น Mister and Missus Smith เมื่อปี สองพันห้า ค่ะ ซึ่งตอนนั้นพี่แบรดเนี่ยยังมีเครดิตเป็นสามีของเจนนิเฟอร์อนิสตันอยู่เลย โจลี่เลยหนีไม่พ้นถูกหาว่าเป็นมือที่สาม ซึ่งแบรดโจลี่ก็ปากแข็งมานานหลายปีว่ามาสานสัมพันธ์กันหลังแบรดหย่ากับอนิสตันแล้ว แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะพลิกลิ้นยอมรับว่าปิ๊งกันตั้งแต่ตอนเข้าฉากนัวเนียกันตอนโน้นนั่นแหละ และถึงแม้ว่า Daredevil จะเป็นหนังแป๊กที่ผู้กำกับออสการ์สุดหล่อเบน แอฟเฟล็กไม่อยากจดจำแต่เขาก็ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ส่วนตัวว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ในชุดแดงเรื่องนั้นทำให้เขาพบรักกับภรรยาเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ที่ตอนนี้มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ฟากสุดหล่อจอชดูฮาเมลก็ปิ๊งกับนักร้องสาวเฟอร์กี้แห่งวง The Black Eyed Peas ตอนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ Las Vegas ที่เขาแสดงอยู่ จากนั้นก็ปลูกต้นรักเรื่อยมาจนได้แต่งงานกันและเพิ่งจะมีโซ่ทองคล้องใจปีนี้เอง ส่วนสุดหล่อไรอันเรโนกับเบลคไลฟลีกิ๊กเก่าของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอก็พบรักกันกลางกองถ่ายหนัง The Green Lantern เมื่อปี สองพันสิบ ค่ะ ถึงขั้นซุ่มเงียบแต่งงานกันเลย ก็กลายเป็นคู่รักที่สวยหล่อสมกันเป็นที่สุด แต่ตอนนี้แว่วว่ารักชักขมซะแล้วค่ะ เพราะว่าไรอันอันเป็นสามีจอมเฮียบ อยากให้ภรรยาเป็นแม่เหย้าแม่เรือน สกรีนตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมและงานของภรรยาจนตอนนี้น้องเบลคเนี่ยปวดหัวค่ะ ขณะที่เจมส์บอนด์สุดเท่แดเนียลเครกก็สลัดรักคู่ควงลูกครึ่งซัสกิมิเชล ทันทีที่ได้ร่วมงานกับนางเอกตาคมราเชลไวส์ในหนังผี The Dream House เช่นเดียวกับฝ่ายหญิงที่ถึงขั้นหย่ากับสามีดาเรน อารอนอฟสกี้ผู้กำกับหนัง Black Swan แล้วก็ไปซุ่มเงียบแต่งงานกัน แต่ขาเมาส์ทำงานได้ไม่นานก็ต้องเงียบไปเองค่ะ เพราะคู่นี้เขาหวงความเป็นส่วนตัวสุดๆส่วนบ้านเราคู่รักที่ปิ๊งกันกลางกองถ่ายจนกลายเป็นคู่ชีวิตก็คือกวางกมลชนกกับน็อตนุติค่ะ ได้ร่วมงานกันครั้งแรกในละครยาติกา บทบาทใกล้ชิดสนิทแนบเป็นสามีภรรยากันค่ะ ก็เลยรักกันเลยเถิดมาจนถึงนอกจอ และตอนนี้ครอบครัวก็น่าอิจฉานะคะ ฝ่ายหญิงเนี่ยยอมลดบทบาทหน้าจอไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวดูแลลูกๆด้วยตัวเองเลยค่ะ อีกคู่นึงก็คือกบบรูคไงคะ ละครเรื่องลูกตาลลอยแก้ว เป็นจุดเริ่มต้นให้หนุ่มนักเรียนนอก ได้รู้จักสนิทสนมกับนางเอกเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิตขณะนั้น จนได้เรียนรู้นิสัยใจคอ แล้วก็พัฒนาเป็นความรัก แล้วก็จูงมือกันฝ่าด่านคุณแม่ไม่ปลื้มได้สำเร็จ ก็มีน้องณดาที่คุณย่าทั้งรักทั้งหลงเป็นโซ่ทองคล้องใจค่ะ อันที่จริงก็ยังเห็นมีอีกหลายคู่นะคะ ที่มีการปิ๊งปังกันกลางกองถ่าย แต่ว่าเขาจะไปตกร่องป่องชิ้นกันหรือเปล่า เราก็คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะรู้นะคะ ส่วนแป๋วนี่ยืนทำงานอยู่คนเดียวอย่างนี้เนี่ยจะให้ปิ๊งกับทีมงานก็คงยาก ยิ่งช่างหน้าช่างผมนี่นะคะ ก็ยิ่งไม่ได้อะค่ะ
ยังไงคะพี่แป๋ว
อุ้ยน่ากลัว ส่วนช่างกล้องนะคะ ก็ไม่ได้ค่ะ บางคนเนี่ยแต่งงานไปแล้ว ส่วนที่เหลือเป็นทอมเออไม่มีใครตกถึงท้องเลยค่ะ